สวัสดีค่ะ
เม
ช่องครูลี
ต
JO1 นะคะ
สุระสัภวะสริตดำรงศักดิ์และเอกอัคร
ยังไม่เสร็จค่ะต่ออีกนะคะชมบรรยากาศ ในการสวดของพ่อพราหมณ์ที่มาจากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
วัชรหัตถ์วัชรีเอง เป็นสุทัศทิพยเทวราอาจและอมรนิวาอาจ สัพพตาพิธีเฤกษ์ในภูมิโลกนี้ กาลบัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าจะกระทำพลีกรรมบูชายาคพิธี ตามคติประเพณีบรรพวิสัยจารีตโบราณ ขอเดชานุภาพอภินิหารสัพพะอำนาจธรรมสุจริต มหิทธิเทพทุกองค์จงประสาทประสิทธิกิจพิธี โดยอิสรานุภาพ ขอพรท้าวสหัสนัยเทวราชบรมราชอิสระโกสาขอพรบรมอิสระมเหสวน สุลีสีบรมมหิสนาธิปไตยไกรลาอาจขอพรท้าวจตุเทวราอาจโลกปาลาธิปาวรวิสิทธิ์
สีนวล
ขอพรเทพอันเรื่องฤทธิ์สถิตทิพยสถานทั่วอมรคัน สัพพอนันตจักรวาลภูมิภพไกวันสัพพเกาะละเมาะฝั่งอรัญรุกขลัดดาวารีสิงคอน ชลาทลาดำเนินหนหาวสถานพิมานมาอาจ อมรทิพยเทวสำนักขอพร เทพสุรารักษ์อันศักดิ์สิทธิ์สัพพเดชาจงทรงเทวกรุณา เชิญช่วยอภิบาลบำรุงรักษา นางสาวรัตนาพรหอมหวนสาวน้อยเพชรบ้านแพง นายเอกวัฒน์ศรีคำผู้เป็นบิดานางมรดีเท่าอุดมผู้เป็นมารดาพร้อมพระพงศ์บริวารญาติมิตร ให้เกษมสุขสำราญหฤทัย ทุกอิริยาบถทุกเมื่อเทิน ชัยยะทโรหริเทวังชัยยะพระมาทัตระทังสุริยะจันทิมาอาโปจะเทวาตปตวีจะเตโชตโยจะขมาวรุณาเทวาโสโมจยัสสาสหเมตตากรุณากายกาอรักเทวายสัสสิโนนมัสสามะสุวัติโหนตุ นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พร้อมทั้งพระธรรมอันประเสริฐ และพระอริยสงฆ์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงคุณอันประเสริฐผู้ปฏิบัติดีผู้ปฏิบัติตรงผู้ปฏิบัติตามธรรมผู้ปฏิบัติสมควรแก่ธรรม ผู้พ้นแล้วจากอาสวะกิเลสทั้งหลายทั้งปวง ข้าพเจ้า ขออัญเชิญท่านท้าวทัตรส ท่านท้าววิรุฬหก ท่านท้าววิรุฬปักษ์ท่านท้าวกุเวรุราชอีกทั้งพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระหลักเมืองพระภูมิเจ้าที่ ผู้ทรงมหิตศักดานุภาพ ขอได้โปรดอภิบาลประทานพร ให้แก่นางสาวรัตนาพรหอมหวนสาวน้อยเพชรบ้านแพงนายเอกวัฒน์ศรีคำนางบรดีเท่าอุดมผู้เป็นบิดามารดาพร้อมด้วย บริวารญาติมิตรและปวงข้าพเจ้าทั้งหลายให้อยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีชัยเดินทางใกล้ไกลแคล้วคลาดปลอดภัยไร้โรคโชคดีบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง จบทุกคนทุกท่านทุกคนเทอญ
สา
สัพพทุกขวินาสติสัพพพยวินาสติสัพพโรควินาสันตุพุทธเตเชนะธัมมเตเชนะสังฆเตเชนะอินทเตเชนะพรามเทเจนะเทวเตเชนะทิวาตปติอาทิตโจรติมาภาติจันทิมาสันนัตโถคติโยตปติชายีตปติพรามโน
นอนค่ะ
อะทะสัพพมโหรัตตังพุทโธตปติเตชะสา เอเตนะสัจวัชเชนะสุวัติโหตุสัพพทาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยตถาคโต สิทธิลาโภนิรันตรังสิทธิเตโชชโยนิจัง สัพพุทธาสัพพพุทธาประสิทธิเตสัพพธัมมาประสิทธิเตสัพพสังฆาประสิทธิเตสัพพสิทธิจงประสิทธิเต
สาธุ
น้องอิง แบมือ มือขวาอะไรเนาะ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิการยตถาคโต สิทธิลาโภนิรันตรัง สัทธาสุถีภวันตุโน สาธ
สาธุุ ธุ
อะยันตุโพนโตอิทะฐานะศีละเนคขมมะปัญญาสหวิริยะขันติสัจจาทิฏฐานุเมตุเปกขายุทธายโว ทัสวินติอเสสโต เสสังมังคลายาจา มา สาธุ สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานัจยังพลังอรหันตานัจเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สาธุนิมนต์พระอาจารย์ ลำดับต่อไปนะครับก็จะได้ อัญเชิญ พระภูมิชัยมงคล แล้วก็ ยายพร้อมด้วยบริวารและยายตายายยายกุลาตากุลีพ่ออ้นแม่จัน ครับพร้อมด้วยบริวารขึ้นประดิษฐาน ยังศาลานิยตัง อันวิจิตรงดงาม อุ้มเอาแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะ ตายายครับ คุณพ่ออุ้มตาคุณแม่อุ้มยายครับ
ทีนี้ทุกคนมาช่วยกันฝั่งใครฝั่งมันนะฝั่งน้องก็ฝั่งน้องฝั่งน้องนี่คือ ชุดนี้ฝั่งนู้นก็คือฝั่งนู้นตามนี้เดี๋ยวนะ
ส่วนบริวารนะครับ บริวาร ทั้งหมดเลยเนาะ
นี่พ่อ
เชิญทุกท่านครับ เชิญทุกท่านนะครับ จะมี พระอาจารย์ก็จะมีข้าวตอกดอกไม้ใช่ไหมครับ แล้วก็ขันน้ำมนต์แล้วผมถือให้ก็ได้ มีช้างม้าวัวควายครับยังมี ช้างม้าวัวควายด้วยนะครับ เดี๋ยวสั่งหมาวัวควายด้วย
ดูพระอาทิตย์ พระอาทิตย์นี่
เลยครับ ครับ มีช้าง ครับ ไม่พออาจารย์ ครับ บริวาร ครับ สาม
ทางไหนทางมันนะ
อันนี้ฟังครับฟังตายาย ยังเหลือผ้าแพรผ้าเจ็ดสี ผ้าเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงนะครับ ถือด้วยครับส่วน ฉัตรเงินฉัตรทองด้วยนะครับ ฉัตรเงินฉัตรทอง ฉัตรเงินฉัตรทอง
น้องฝั่งนี้นะ พ่อแม่ฝั่งนี้นะ
ยกเอานี่ไปด้วย ยกไลฟ์สดไปด้วย
แถว ให้พ่อ ไปนั่ง ขึ้นไปก่อนเดี๋ยวพ่อพา
ยกให้เองด้วย
ตั้ง
ยกให้เอง
ก่อนจะยืนท่าไปก่อนพวกเราก็บริวารไปน้องขึ้นไป ขึ้นไปอาบนี้ตรงนี้พวก เรา
คุณกำลังชมอยู่นะคะขอบคุณ พ่อเป็น
ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปฐวีคงคา พระภูมิเทวา ขมามิหัง ยายกุลา ตากุลี พ่ออ้นแม่จัน ขมามิหัง เวียนขวานะครับ เวียนไหนบ่
เดี๋ยว
อาจารย์กำกับด้วย
ข้างใน
เวียนขวา
น้อง
ไอ้ซ้ายด้วยซ้ายซ้าย
เอาทางนู้นค่ะให้น้อง
พ่อทางนี้
นี่ครับ
พ่อไปทางนี้ใช่ไหม
ครับ
แล้วพ่อ สามรอบปึ๊บน้องไปทางนี้แล้วก็กลับมาทางนี้
คนละทาง
นะฮะบริวารของน้องไปทางนี้ไปด้วยกัน บริวาร
บริวารด้วยครับ
ไม่บริวารของแม่พ่อไปทางนี้ ไป
อย่าชนกันนะครับ ค่อยๆ
ดีแล้วลูกนั่นแหละ
แต่พูดทักทาย
สามรอบนะครับ
สามรอบค่ะสามรอบ
สามรอบ
ของน้องผ่านไปแล้วหนึ่งรอบนี่คือรอบที่สอง ไปอีกรอบ
อีกรอบหนึ่งน้องอุ้งอิงเลยอีกรอบหนึ่งนะครับ
เอาคนละจะได้ไม่งง
น้องเข้าไปยืนข้างในตรงนั้นยืนแถบในน้อง แถบหน้าศาลเลย
ยืนหน้าศาลเลยครับ
พวกเรายืนฝั่งนี้
ส่วนตายายยังไม่ครบนะครับ
น้องวาง
ก็จะมีองค์น้ำด้วยองค์น้ำด้วยองค์น้ำ องค์เงินองค์ทอง
น้อง
ใคร ผู้ชายเนาะ
ค่ะ
น้องอย่าไปไหนน้องอย่าไปไหน น้องอยู่นี่
ครับโอ้เวียนนี่กันครับ
เวียนเหมือนกันสามรอบค่ะสามรอบค่ะ
เวียนเหมือนกันครับสามรอบ ครับ
<coughs>
ไปให้ครบให้ครบเด้อ
สามรอบ
ครบหรือยังใครนั่นครบ
เอาเข้าเลย
นี่ ตาเขาก่อนนะครับเนาะให้พระภูมิเจ้าพระภูมิชัยมงคล ท่านประดิษฐานก่อนนะครับ
ทีละให้ทางนู้นเสร็จก่อนนะเนาะ สามรอบด้วยค่ะ
ครบเลยท่านครบ
สามค่ะ มันยาว สาธุค่ะ
ปักรักษาให้โชคให้มันให้มั่งให้มี
ให้โชคให้มัน จุดธูปขอโชคบ่ จะจุดธูปขอโชคครับเอาจุดด้านนู้นครับ เอาให้หน่อยจุดก่อนครับ
ให้น้องอุ๋งอิ๋ง
เป็นผู้มีโชคมีลาภ งานนี้
ขอให้โชค
ขอ งานนี้ผู้ที่มักเลขมักหยังก็เตรียม
นี่ค่ะ
ศาล
แล้วพอได้ครบสามรอบ
พระภูมิเจ้าที่หรือพระภูมิชัยมงคลหรือพระชัยมงคลภูมิ สวยวิจิตรงดงามมากนะครับ
สวยงาม
ดูในเพจแล้วน้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนเป็นผู้จัดแจง เป็นผู้เลือกนะครับ เป็นผู้มีสติมีปัญญาในการเลือก สองตายายตายายเสร็จก็บริวาร ตายายเสร็จก็บริวาร บริวารข้าทาสชายหญิง ชายหญิงเสร็จแล้วก็ช้างม้า ช้างม้า ช้างเป็นพาหนะส่วนโพเงิน นะครับโพเงินโพทองก็ด้านหลังนะครับ ต้องหาไอ้กาวซิลิโคนนะครับมาติดไม่งั้นลมมาเนี่ย